สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกคนวันนี้ที่อยู่ในช่วงของโควิด -19 และอยู่ในช่วงของ work from home หรือว่ากำลังกักตัว หรือคุณกำลังอยู่ในช่วง 14 วันที่ไปไหนไม่ได้นะฮะ วันนี้ครับ Z Review นะครับ กับช่วงที่ทุกคนต้องอยู่บ้านอย่างนี้ GMM Z เราเลยมีสินค้าใหม่มาแนะนำให้ทุกคนสามารถที่จะสร้างความบันเทิงให้กับตัวคุณเองได้ในระหว่างที่คุณกำลังกักตัว คุณต้องล็อกดาวน์ตัวเองอยู่บ้าน หรือคุณกลัวว่าจะต้องเดินทางไปไหนมาไหน ความบันเทิงพื้นฐานได้ง่ายของคนไทยเราหรือมนุษย์โลกเราคือการดูความบันเทิงหรือดูทีวีนะฮะ วันนี้รายการ Z Review ของเราก็มีสินค้าใหม่มาแนะนำซึ่งราคาพิเศษ การใช้งานคอนเทนต์ทุกอย่างก็พิเศษทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ในช่วงของการที่เก็บตัวแล้วไม่น่าเบื่อ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียว มากับคุณนุกด้วยครับ สวัสดีครับคุณนุกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณนุกซึ่งเป็น Product Engineer ซึ่งเป็นคนที่ดูแลเรื่องวิศวกรรมการออกแบบจนถึงตัวเทคนิคภายในของกล่องด้วย
ครับ ใช่ครับ
วันนี้จะมาช่วยผมแนะนำตัว Stream 4.0 เอาเบื้องต้นเลยครับ Stream 4.0 นี่เราอยากให้คุณนุกแนะนำในการเขาเรียกว่า unpack กล่อง
Unpack
ให้เห็นกันเลยว่าถ้าคุณได้กล่องมาครั้งแรกนี่มันจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเชิญคุณนุก
ได้ครับ ก็กล่องของเราก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ
นี่
เดี๋ยว unpack ดู
เปิดกล่องเลย
เปิดง่ายมากครับ ปึ๊บ อย่างแรกเลยที่เราจะมาเห็นนะครับ ก็จะมีตัวคู่มือเลย
คู่มือก่อน
คู่มือครับ
ผมช่วย มีคู่มือพร้อม
แล้วก็ ใบรับประกันใช่ครับ
ใบรับประกัน อันนี้
แล้วก็
ถ้าคุณซื้อของที่มาจากเมืองจีนหรือซื้อของที่มาจากตลาดมืด
ใช่
บ้านหม้อของถงคุณอาจจะไม่มีใบรับประกันนะเขาอาจจะหายจากคุณไปเลยแต่เรามีใบรับประกัน
อาจจะไม่มีใบรับประกันใช่ครับ ใช่ ใบรับประกัน
โชว์แน่นอน แล้วก็มีคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยด้วยที่สำคัญ
ครับ ใช่ครับ
เจอนี้ก่อน
ต่อไปเป็นขาดไม่ได้เลยตัวกล่องครับ ตัวกล่องของเราก็จะเป็น
มีซีลมา
สีดำมีซีลให้ผมอนุญาตลอกเลยแล้วกัน
แกะ
ครับ
แกะแล้วก็จะเงางาม
แล้วก็ เงางามแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยบน top มันเนี่ยมันจะมีโลโก้ Z ของเรานะครับเรียบง่ายพอเปิดกล่องมาเนี่ยจะมีไฟโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะเห็นกัน
จะเห็นต่อไปนะครับ
ด้านใน
ด้านในก็จะมีอุปกรณ์มาให้ครบครันนะครับ
มีแถมนะ
ไม่ว่าจะเป็นHDMI
สาย HDMI สาย HDMI
นะครับ แล้วก็ สาย AV นะครับสำหรับบ้านที่ไม่มีสาย HDMI เนี่ยเราก็สามารถใช้สาย AV
เป็นว่าทีวีเก่าของคุณเป็นทีวีจอตู้
ใช่ครับ
เป็นทีวีจอแก้วเหมือนเดิมนะครับหรือทีวีที่
ใช่
CRT นะครับก็สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบ
ใช่ครับ
ทำให้วันนี้นี่ผมบอกได้เลยว่า คนที่กำลังตัดสินใจซื้อสมาร์ททีวี จะต้องเสียตังค์เฉียดหมื่นหรือหมื่นกว่าบาท
ใช่หมื่นกว่าบาทหมื่นปลายๆใช่ครับ
ในยุคนี้ใครจะไปเสียตังค์ ถูกไหมฮะวันนี้พร้อมแล้วที่จะทำให้ทีวีของคุณกลายเป็นสมาร์ททีวีด้วยอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราแถมให้
ใช่ครับ ต่อไปครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับขนาด5 โวลต์นะครับ
สำหรับเสียบไฟบ้าน
เสียบไฟบ้าน ครับ
ครับผม
รีโมทนะครับ แล้วก็ถ่านมาให้พร้อมเลย
ฮะมีรีโมทถ่านไฟฉายทั้งหมด
นะครับ ใช่
เราจับมาหยิบวางเรียงให้หน่อย
จับ
นี่ นะครับทั้งหมดอุปกรณ์ทั้งหมด พร้อมกล่องนี่เลยนี่นะฮะ ที่เราแถมให้อันนี้แค่นี้ พร้อมละ
มีแค่นี้ก็พร้อมแล้วครับที่จะสามารถ
พร้อมที่จะติดตั้ง
ทำให้เป็นสมาร์ททีวีได้เลย
โอเค นะครับหลังจากที่เรา unpack แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเริ่มการใช้งานกันว่าเริ่มการใช้งานยังไงบ้างโดยการเชื่อมต่อกับอะไรได้บ้าง
ครับ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวคุณนุ๊กจะช่วยแนะนำว่าเชื่อมต่ออะไรได้บ้างครับผมเริ่มต้นกันเลยดีกว่า
ครับ ครับ
มันสามารถเชื่อมต่ออะไรได้บ้างฮะ
กล่องของเราเนี่ยเป็นกล่อง Android ระบบปฏิบัติการ 9.0 นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้ หลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดทั้งมีสายและไร้สายนะครับ
เมาส์นี่ต่อด้วยอะไรครับบลูทูธ
เป็นเมาส์บลูทูธเมาส์ wireless ก็ได้
อ่าฮะ
ครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นจอยเกมเราก็
อ๋อแสดงว่าเมาส์บลูทูธก็แสดงทำงานคู่กับคีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธก็ได้เหมือนกัน
ใช่ใช้ได้เหมือนกันพิมพ์งานได้
พิมพ์งานอะไรได้ด้วยทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ด
ถูกต้องครับ
ครับผม
ครับแล้วกล่องตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Wi-Fi Dual Band
ครับ
2.4 GHz และ5 GHz
ซึ่งวันนี้โมเด็มที่บ้านส่วนใหญ่ก็จะมีสองวงทั้ง 2.4 และ
ใช่ครับ
5 แล้ว
ใช่ครับแล้วโมเด็มส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเสา Wi-Fi แบบ 2T 2R
คืออะไรครับ
2 เสารับ2เสาส่งTransmission and Receiver นะครับ
Receiver อ๋อรับ2ส่ง2
ใช่
เร็วสุดนี่ที่เคยจับได้ที่กี่เมกฮะ
ที่สามารถรองรับได้เลยคือถึง800 เมก
800 เมก
ใช่แต่ขึ้นอยู่กับระยะ
โอ้
ความใกล้และไกลจากตัวโมเด็มด้วยนะครับ
แต่ถ้าคุณอยู่ในบ้านอยู่ในคอนโดอะไรเงี้ยระยะ5 เมตร 10 เมตรอย่างงี้ใช้ได้
ใช่ สบายครับ
ถ้าคุณไม่มีอะไรเนี่ย
ไม่มี
เหมือนพวกคอนกรีตหนาๆมากั้นถูกไหมฮะหรือไปอยู่ในที่กว้างๆที่โปร่งที่อากาศมีภายนอก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าอยู่ในที่ปิดนี่โอเคเลย
ใช่ครับ
โอเคแล้วต่อเชื่อมอะไรได้ครับ
นอกจากนั้นก็ยังจะมีบลูทูธ
อือฮึ
บลูทูธสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ
ก่อนที่จะใช้งานทุกอย่างได้ในการเข้าถึงแอปพลิเคชัน ก่อนอื่นเลยกล่องนี้มันเป็นกล่องอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนซึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ไปเป็น
ครับ
2T 2R ไปแล้ว
ครับผม
คราวนี้ลองมาลอง test จริงว่าในการ connect เข้าไปถึง Wi-Fi อินเทอร์เน็ตต้องทำไงบ้างเชิญคุณนุ๊กครับเข้าที่ไหนบ้างฮะ
ครับ ก็ผมขออนุญาตใช้เมาส์แล้วกันนะครับเพื่อเป็นการที่สะดวก
โอเค
โอเคเข้าไป setting นะครับแล้วก็จะเห็นคำว่าเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตเราคลิกเข้าไปได้เลย
ครับผม
ตอนนี้มันเห็นว่ามันปิดอยู่เราก็ติ๊กเปิดมันนะครับ
ครับ ถ้ามันปิดอยู่ก็เปิดมันซะ
ใช่ครับ นี้มันก็จะทำการ
ค้นหา
ค้นหาครับเราสักครู่หนึ่ง
ขึ้นมาแล้ว
ครับ นี่นะครับอันนี้มันเชื่อมต่ออยู่แล้วเพราะว่าเราเคยเชื่อมต่ออยู่แล้ว
ตรง โมเด็มตรงนี้เราตั้งชื่อว่า Z Stream
ใช่ ครับอันนี้มันก็ขึ้นว่าบันทึกแล้วนะครับ เชื่อมต่อแล้วเราก็กด
โอเค
back กลับมาเลยทีนี้หน้ากล่องเราก็
อ๋อหน้า home มันก็จะขึ้นตรงนี้แล้ว
ใช่ ถูกต้องครับ
ขึ้นสัญญาณ Wi-Fi Connect ผมเคยสังเกตง่ายๆสำหรับตัวผมเองก็คือถ้าสมมุติว่าตัว Wi-Fi มันขึ้นเวลาที่อยู่ด้านขวามือหรือเวลา ตามมาตรฐานโลก GMP มันจะ
ครับ sync ใช่ครับ
มาตรฐาน มันจะ sync เป็นเวลาปัจจุบัน
มันจะ sync อัตโนมัติใช่เลย
แต่ถ้ามันขึ้นมายังเป็น7 โมงอยู่ <laughs> ยังเป็นเที่ยงคืนอยู่
งั้นไม่ใช่แล้วครับยังไม่ได้ต่อ connect กับ Wi-Fi
อ่ะหรือว่าบางที Wi-Fi คุณ connect ติดแต่ว่าเหมือนไม่มีข้อมูลวิ่งอยู่ข้างใน
ใช่ครับ
อินเทอร์เน็ตไม่ได้จ่ายตังค์ <laughs> โมเด็มต่อนะแต่ไม่ได้จ่ายค่าเน็ต
อาจ <laughs> จะเป็นไปได้ครับ <laughs> ใช่ มีรูปสัญญาณขึ้นแต่
ไม่มี Data วิ่งข้างใน
ใช่ครับ
จริงๆดูที่ตัววันที่กับวันเวลาได้
ใช่ ได้ครับ
ถ้ามันอัปเดตปัจจุบันนี้แสดงว่าติดแน่นอนละ
ถูกครับ
โอเค
ครับ
คราวนี้ ครับผมแอปพลิเคชันข้างในพอเราเชื่อมอินเทอร์เน็ตแล้วปุ๊บ
ครับ
มีอะไรน่าสนใจบ้าง
โด ยปกติแล้วเนี่ยกล่อง Stream 4 ของเราเนี่ย ถ้าต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยเนี่ยมันจะต้องรอ 5 นาทีถึง 10 นาที เพื่อที่จะทำให้ระบบเนี่ยมันโหลดแอปพลิเคชันอัตโนมัติมาให้
อ๋อ
อันนี้เป็นความพิเศษที่เรามอบให้กับคนที่ซื้อไป
กล่อง Stream 4นี่มีถ้ามีแอปคุณซื้อเราออกมาเดือนนี้แต่ถ้าเดือนหน้าเรามีแอปใหม่
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันทำตาม auto update ให้
ใช่
เปิดอินเทอร์เน็ตไว้แป๊บหนึ่ง
ใช่
แล้วมันจะไปโผล่หน้าไหนครับถ้าแอปใหม่ๆครับ
เราก็คลิกเข้าไปที่ all app ได้เลยนะครับแต่ที่เห็นเยอะๆอย่างเงี้ยคือผมโหลดเองมาแล้ว
อ๋อคุณโหลดเองมาแล้ว
ส่วนหนึ่งใช่ มันก็จะมีแอปต่างๆมาให้
มีแอปอะไรที่ผมไม่สามารถให้คนทางบ้านดูได้ไหม <laughs> ไม่มีนะ
ไม่มีครับดูได้หมดครับ โอเคแอปก็จะมีหลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์หรือว่าต่างๆที่เราต้องการรับชมไม่ว่าจะเป็นYouTube VIU นะครับ JOOX Spotify ฟังเพลงหลากหลายที่เราต้องการ
ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม
ใช่ เล่นเกมก็ได้ครับ
ครบทุกอย่าง
ใช่ครับ
อ้าวเริ่มจากอะไรก่อนดีเริ่มจากฟังเพลงก่อนเริ่มจากฟังเพลงก่อน
ฟังเพลงก่อนก็ได้ครับ
ฟังเพลงมีอะไรบ้างฮะ
ก็ที่ผมโหลดมาจะมี JOOX กับ Spotify นะครับหลักๆที่แบบใช้กันมากมาย
อ่าฮะสมัครเสียตังค์ป่ะเนี่ย
นะครับ อันนี้ฟรีครับ
อ๋อคุณเป็นพวกไม่พรีเมียม
<laughs> ไม่พรีเมียมครับ
แต่ก็ฟังได้นะ
ฟังได้นี่ยังไม่เคยเข้านะครับก็
ลองใช้งานครั้งแรก
มันถามอะไรมาก็ให้อนุญาตหมดนะครับ
นี่เป็น JOOX ที่เป็น mobile version เพราะฉะนั้นมันก็ต้องถามเป็นธรรมดาว่า
ครับ
คุณอนุญาตให้เข้าถึงพวก พื้นที่หรือไอ้เครื่องการ alert เหมือนมือถือหรือเปล่า
ครับ
ถูกไหมฮะ JOOX มาแล้ว
JOOX มาแล้ว
โหมันก็ขยายเต็มหน้าจอทีวีเหมือนกันนะเราฟังเพลงผ่านไม่ต้องแบบเป็นไซส์ที่เป็นไซส์แนวตั้งโอเค
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
ลองมาดูฟังสักเพลงหนึ่ง
ทีนี้ เราจะเลือกก็ได้หรือว่าจะกดข้ามก็ได้นะ
อ๋อนี่เป็นการเลือกว่า
ใช่มันเลือกให้เลย
ว่าคุณชอบเพลงแนวไหนบ้าง
ใช่ครับผมเลือกไทยป๊อปเรียบร้อย
จบเลยคุณเป็นคนเลือกอย่างเดียวไม่ฟังหลายแบบ ลองเลือกสักศิลปินหนึ่งดูครับ
ครับโอเคแล้วผมก็กด play เลย
คุณกดโดนเพย์ป่ะครับ
โดนแล้วครับ
<laughs>
โอเค
ก็ฟังเพลินๆไปมันก็ไหลไปเรื่อยๆก็ใช้แทนที่จะใช้มือถือ
ใช่ใช่ครับ ใช่
ก็ใช้กล่อง Android แล้วก็
ใช่เปิดยาว
เปิดให้เป็นเพลงบรรยากาศในบ้านเลยเนอะ
ๆใช่ครับ นี่ โอเคก็ประมาณนี้
และใช้การใช้งานก็เป็นแนวนอน
แน่นอนใช่ครับ
ไม่ได้เป็นแนวตั้งเหมือนโทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับ โอ้เสียงดีทีเดียว
อันนี้ลำโพงผม
อ๋อ โอเค
โอเคสำหรับจุกประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
สำหรับจุกประมาณนี้
โอเคถ้าออกแอปก็คลิกขวาไปเรื่อย
ต่อไป
back ไปเรื่อย นะครับเมื่อกี้อยู่หน้าแอป
กด back ด้วยการคลิกขวาที่เมาส์
ใช่ครับ
อ่าฮะมีแอปอะไรที่ฟังเพลงได้บ้างครับ
ก็ Spotify นะครับ
Spotify
Spotify
นี่ครับหน้าจอที่เป็น
โอเค ครับ
ที่ของ Spotify ที่ก็ใช้งานง่ายเป็นแนวนอน
Spotify
ไม่ได้เป็น
ใช่
mobile version เหมือนกันที่เราลงไปให้
ใช่ เดี๋ยวผมลองสักเพลงหนึ่ง
ลองสักเพลงหนึ่ง ศิลปินที่คุณชอบส่วนตัว
น้องอิงฮะ
น้องอิงน้องอิง
ครับ ก็จะประมาณนี้
โหหน้าตาของมันก็ดูคมชัดดี
หน้าตาใช่คมชัด เสียงดังดีเลย
เขาเพลินๆไป
ครับ
ฟังเพลงผ่านทีวีนะฮะเป็นเพื่อนยามเหงา
ใช่ช่วงนี้ด้วย
ในช่วงนี้
โอเค ประมาณนี้
ก็นั่นก็เป็นมีทั้งจุกมีทั้ง Spotify ไปแล้ว Spotify คุณต้องไปปิด
ต้อง stop ก่อน
ต้อง pause ก่อน
เรา pause แล้วเราค่อยออก
แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันยอดนิยมอีกอย่างหนึงที่คนต้องใช้แน่นอนคือ YouTube
ใช่ครับ YouTube
วันนี้ YouTube แทบเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่คนเข้าถึงมากที่สุดในแอปพลิเคชันนะฮะ
อัน ใช่ แค่ว่าเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ
YouTube ที่เรามีมาให้นี้เป็น YouTube เวอร์ชันไงขอดูหน้าตาหน่อยครับ
จะมี2เวอร์ชันนะครับเป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันเดียวกับ
ครับ
mobile
อ๋อที่เห็นมันต่างกันยังไงครับสองอันนี้มีแบบรองพื้นขาวกับไม่มีรองพื้น
ก็ ถ้าเป็นรองพื้นขาวเนี่ยความละเอียดของมันจะได้แค่ High Def นะครับ
อ๋อมันจะยอมคือเหมือนกับบนมือถือหน้าจอมันก็จะเล็กหน่อยถ้าเป็นเวอร์ชันนั้นที่เรามีอยู่ในนี้มันก็จะทำให้ความคมชัดเขาเรียกว่าอะไร720
ใช่ ใช่ 720อาจจะไม่ใช่ Full High Def
1080ได้ไหมฮะ
ได้บางคลิปครับบางคลิป
อ๋อได้บางคลิป
ใช่แล้วแต่ผู้ให้บริการคอนเทนต์
แล้วถ้าเป็น YouTube ตัวนี้นะครับ
ถ้าเป็นตัวนี้ support ได้ถึง 4K เลย12160
อันนี้ถ้าทีวีผม 4K กล่องนี้ก็ 4K
ใช่ครับ
คอนเทนต์ 4K ด้วย
ถูกต้อง
งั้นผมขอลองตัว 4K ก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ลองดูหน่อยดูตัวที่เป็น 4K ก่อนนะตัวที่เป็นพื้นแดง
ครับ ใช่มันจะเป็น เวอร์ชันทีวีนะครับ YouTube
คุณนุกมาถึงตรงนี้คุณนุกลอง
เอาเลย ครับ
search คำว่า 4K
4K นะครับ นี่
มีอะไรบ้างมาลองดู 4K กันหน่อยจะคุณภาพเป็นไงบ้าง
ถ้ามันยังไม่ 4K เนี่ยเรา
Setting ได้
ให้มา setting
กดยังไงครับ Setting ที่ตัว YouTube
เมื่อสักครู่นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับคลิกซ้าย
คลิกแตะที่หน้าจอหนึ่งครั้ง
ใช่ กดรูป dot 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 นะครับ แล้วมันจะมีตรงคุณภาพเนี่ยครับ
ความคมชัดนี่
ใช่เราคลิกเข้าไปเลยมันจะให้เราเลือกปกติถ้าเราไม่เลือก
อ๋อนี่ปกติถ้าอัตโนมัติมันก็เลือกตามอะไรอินเทอร์เน็ต
อ่ะ ใช่ ตามอินเทอร์เน็ตครับ
ว่าเน็ตแรงเน็ตเบา
ใช่ใช่มันจะ calculate ให้เลย
คุณนกเลือก 4K หน่อยสิ
ผมเลือกเป็น2160 4K นะครับ
นี่ตอนนี้มาดูนะครับคุณภาพ ความคมชัดแบบ 4K นี่เป็นพวกวิดีโอตัวอย่างที่เขาใช้ในพวกที่เวลาเขาโชว์ทีวีกัน
ใช่
เรามาดูเดี๋ยวให้มัน
ให้เอง
auto ตัดภาพเอง โอ้ก็คมชัดเลย
คมชัดเลยทีเดียว
4K 4K
ใช่
ไม่รู้ทางกล้องทางบ้านจะตัดเห็นหรือเปล่า โอ้ชัดชัดมากชัดมาก
เนี่ยครับ YouTube 4K
ถ้าเป็น YouTube 4K อย่างที่หนึ่งคือคุณมั่นใจว่าจอที่คุณซื้อมาจอทีวีเป็น 4K
ใช่
กล่องเราเป็น 4K อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
Stream 4.0 เป็น 4K อยู่แล้ว ตัว YouTube คุณก็ต้องเลือกคอนเทนต์ที่เป็นเขียนว่า 4K เช่นเดียวกัน
ถูกต้อง
แต่ถ้ายังไม่ได้มีตัวที่เข้าไปเมื่อกี้เป็นตัวที่เป็นตัวตั้งค่าเป็นจุดๆๆสามารถตั้งค่าเป็น
ตั้งค่าใช่ครับแล้วก็เลือก
4K
ใช่ครับ
โอเค อันนี้เข้าใจง่ายๆสำหรับ
อืม
YouTube 2 แบบที่มีให้ YouTube ใช้งานง่ายอันหนึ่งคือ YouTube แบบ Mobile Version ที่เราก็มีให้
ครับ
ลองเข้าไปดูหน่อยครับที่มีพื้นขาวลองพื้นขาวอย่างนี้ลองดูหน่อย
ใช่ครับ
ลองดูสักนิดหนึ่งว่าใช้งานเนี่ยโอ้หน้าจอเหมือนแท็บเล็ตเลย
ครับ ถูกต้อง
แล้ววิธีการก็เหมือนกับ
เหมือนกันเราก็
ถ้าเรามีเมาส์เราก็เหมือนเรากำลังเอานิ้วสไลด์บนแท็บเล็ต
ถูกต้องครับ ใช่สนิวใช่ครับ
ลองให้ดูหน่อยครับ
เดี๋ยวผม search แล้วกัน ผมอยากฟังเพลงดู MV
วิธีการยืดหดหน้าจอก็จะเหมือนแท็บเล็ตเลย
ใช่เราแค่ลากนะครับ มุมซ้ายบนเราลากปั๊บ
มาเก็บตรงนี้ได้หรือ
นะครับจอเล็กเราก็สามารถไปดูคลิปอื่นๆได้ต่อนะครับ
เลือกอย่างอื่นต่อไปได้เหมือนแท็บเล็ต
ใช่ ถูกต้อง
การนี้ขยายใหม่ๆก็
เราขยายใหม่เราก็ลากกลับที่เดิม
แค่ลากกลับโอเค
ใช่ หรือเราทำจอใหญ่นะครับ มุมขวาล่างคลิกนะครับ
อืม
คลิกขวาทีหนึ่งก็จะกลับมานะครับ
นะฮะ
ถ้าอยากปิดไปเราแค่ลากมันหายไปนะครับ
ลากให้หลุดจากหน้าจอไปทางใดทางหนึ่ง
ใช่ ครับ
เหมือนเลย
ผมลากไปใช่
โอ้ใช้งานง่าย
ถูกต้อง
เรานี้มี YouTube ให้ทั้ง2เวอร์ชัน
ใช่ครับ
ทั้งตัวที่เป็น YouTube TV Android TV แท้สำหรับ 4K
ครับ
แล้วก็เป็น YouTube ที่เป็นตัวที่เป็น Worldwide Version
ครับ
โอ้แค่3แอปนี้ผมว่าก็อยู่ได้กันเป็นทั้งวันแล้วนะ
ใช่ครับ
แค่ดูหนังฟังเพลงดู MV แค่นี้
ถูกต้อง
นะโอเคคราวนี้มาดูแอปพลิเคชันต่อไปที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูพวกซีรีส์ดูหนังดูละครบ้าง
ครับ
ลองมาแนะนำกันหน่อยครับ
มีมากมายเช่นกันนะครับ โหลดมาละบางส่วนนะครับแอปก็มีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Viu นะครับ Line TV นะครับ Netflix เองเนาะโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมลองตัว Viu ให้ดูแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ซีรีส์ดังๆ ค่อนข้างมาแรงเหมือนกัน
อืม
ครับหน้าวิวมันก็จะมีจัดอันดับให้ต่างๆ นานานะครับ ตอนนี้อย่างเช่นThe Penthouse นะครับ
นี่คุณเป็นสมาชิกป่ะเนี่ย
ผมซื้อเป็นรายสัปดาห์ครับ <laughs> ตอนนี้กำลังติดซีรีส์ตัว
<laughs>
Penthouse อยู่
ลองดูหน่อยลองดูหน่อยลองดูหน่อยอยากดูขนาดภาพความคมชัด
ใช่ โอเค
โอ้ก็ชัดอยู่
ชัดอยู่ครับ
ลองขยายเต็มจอโอ้ชัดอยู่ชัดอยู่
ทีนี้ ชัดอยู่ครับ ทีนี้มันจะมีความคมชัดให้เลือกนะครับกดมุมบนขวามือ เนี่ยครับ มันจะมีบอกว่า Standard
แบบ Standard Def หรือ High Def
แต่ High Def เนี่ยต้องเสียตังค์ซื้อเป็นพรีเมียม
อ๋อ
ถึงจะดูแบบ High Def ได้
แล้วของคุณพรีเมียมไหมครับ
ณตอนนี้พรีเมียมครับ แต่ไม่ได้สมัคร
โอเคโอเคเป็นก็แค่วิธีการนะครับปรับความคมชัดนะครับโอเค
ครับ
ซึ่งตอนนี้แอป Viu TV นี่เป็นแอปที่คนนิยมดูคอนเทนต์ซีรีส์ที่เป็น Asian เกาหลีช่วงนี้เยอะนะครับ
ใช่ครับ อืม
ถูกใจถูกใจแน่นอน
ครับ
บางคนนี่หายไปเป็นวันเลย
ถูกต้องครับ
ออกมา <laughs> ออกมาอีกทีนึง
หยุดดูไม่ได้ หยุดดูไม่ได้บางคนยันสว่าง
<laughs> วิวทีวี
โอเค
มีอะไรอีกอื่นเนี่ย
งั้นผมอ
นะครับ
อกไปก่อน
ครับผม
ก็จะมีที่เป็น LINE TV
นี่คุณเป็นสมาชิกป่ะฮะ
นะครับ
LINE TV
ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วครับ
<laughs>
โอเค
เข้ามาหน้า LINE TV แล้ว
ครับ ก็จะมี
โอ้ LINE TV นี่มีคอนเทนต์ของ GMMTV ของ
ใช่
Grammy เพียบเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับ โอเค ครับ อันนี้มันก็จะมีด้านซ้ายมือมันก็จะบอกแนะนำว่าด้านซ้ายปรับอะไรด้านขวาปรับอะไร
แล้วใช้เมาส์เลื่อนได้ไหมฮะเนี่ย
ได้ครับ เนี่ยครับคลิกลากได้เลยมันก็จะ ความสว่างความอะไรก็
อ๋อคลิกเมาส์แตะที่หน้าจอ
ถูกต้อง
แล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้
ครับ ทางขวาจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง
โอ้โหสะดวกสะดวก
นี่นะครับ
คือใช้ได้งานเหมือนแท็บเล็ต mobile เลย
ถูกต้องครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ
อ๋อคุณเป็นคนที่ติดซีรีส์วาย
ไม่ <laughs> ใช่ครับอันนี้มันขึ้นมาเอง
อ๋อโอเคแนวนี้ใช่ไหมฮะมาแนวนี้
ผมไม่ได้มาแนวนี้ครับ
<laughs> โอเค
มึงยอมกูสักทีเถอะนะ
เฮ้ยผมว่าคุณภาพความคมชัดก็โอเค
ชัดเลย
ชัด
ใช่
อันนี้เป็น LINE TV คอนเทนต์
ถูกต้องครับ
มึงเอาชนะกูให้ได้
โอเคพอแล้วครับเดี๋ยวจะเคลิ้มครับผม
เกมใครจบก่อนแพ้เนี่ยนะ
อันนี้ต้องกด Home
กูอยู่กับมึงมา
เราเพื่อความ shortcut กลับไปที่ปุ่ม home เลยเดี๋ยว
ครับ
คุณจะทนดูไม่ไหวต่อไป
ถูกต้องครับ
อันนั้นคือแอปดูทีวีไปแล้วนะครับนั่งวิวแล้วก็
ครับ
LINE TV
ครับ
ยอดนิยมอย่างนึงคือ Netflix ก็มีให้
Netflix ก็มีให้เช่นกัน
ลองเข้า Netflix หน่อย
อันนี้คือเราแถมไปให้ได้ด้วย
อ่าฮะ
ในกล่อง
แต่จริงๆ Netflix นี่สมัครครั้งแรกนี่ดูฟรี30 วันนะ
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับมันจะมีหลายแพ็กเกจนะครับStandard High Def จนถึง 4K
แพ็กเกจดูคนเดียวดู2คน Standard Def อะไรแบบหรือว่า
ถูกต้อง
High Def
ใช่ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากดยกเลิกไปไม่ต้องอัปเดตมัน
Netflix ในกล่องนี้ไม่จำเป็นต้องอัปเดตเลยกดยกเลิกดีกว่า
ใช่ ถูกต้องครับ
Okay.
ยกเลิกยกเลิก ครับผมอันนี้เข้ามาหน้า Netflix แล้ว
ใช่ครับ
เป็น Netflix ที่เป็นตัวที่เราใช้เป็น
ถูกต้อง
mobile version เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวลองหา
ทีนี้ ครับ
หนังดูสักเรื่องหนึ่ง
ถูกต้องเราก็จะเลื่อนลงหรือว่าถ้าเราตรงนี้มันไม่พอเราก็เลื่อนกดค้างเลื่อนไปทางขวาได้
หนังหรือซีรีส์ ก็ใช้เมาส์เลื่อน
ถูกต้อง
จริงๆอันนี้แนะนำให้ใช้เมาส์ ได้ง่ายกว่า
ใช่ครับง่ายกว่าครับ
ได้ง่ายกว่า
รีโมทใช้ได้เหมือนกันแต่เมาส์เนี่ยจะสะดวกกว่า
คุณก็จะรู้สึกว่าคุณทำงานเหมือนคุณกำลังทัชบนหน้าจอมือถือ
ถูกต้อง ถูกต้อง
แนะนำให้ใช้เมาส์
ครับเรื่องนี้แล้วกัน VIP ใครคือชู้
그런 생각을 하고 있으면 미칠 것 같은 기 분이 돼 버려.
ก็มีความคมชัด
ถูกต้องครับ
มีความคมชัดแบบ High Def
ใช่
이러지 말자, 이러지 말자 하면서도
ใช้งานแบบพวกเปลี่ยน Subtitle Audio ทำไงครับผม
그 생각은 멈출 수가 없
เราคลิกเมาส์หนึ่งครั้งนะครับ
คลิกมาที่หน้าจอหนึ่งครั้ง
ใช่แล้วก็มันจะมีคำว่าเสียงและคำบรรยายขึ้นมา
อ่าฮะ
คลิกไม่ทัน เสียงคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกเลยว่าเสียงเป็นอะไรคำบรรยายเป็นอะไร
ทั้ง Audio และ Subtitle หรือเสียงและคำบรรยายเลือกได้โดยการแตะที่หน้าจอแตะที่หน้าจอหนึ่งครั้ง
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องครับ พอแตะปุ๊บเราก็กด ใช้
โอเค
นะครับ
나쁜 놈 어떻게 나한테 이럴 수가 있 지 하다가도
คลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกเหมือนกัน
แต่ที่หน้าจอฟังก์ชันขึ้นอาจจะครบหมดทุกอย่างหมด
ถูกต้อง ใช่เราจะเร่งหรือจะ ย้อนกลับ
forward หรือจะ reverse ได้หมด
ถูกต้องครับ เนี่ยครับ
โอเคพอเข้าใจง่ายครับผมแล้วก็ย้อนกลับไปก็มี
계속 이렇게 망상에 시 달리면서 살 수 없어.
ทำได้2แบบคลิกที่ปุ่มขวาที่เมาส์
ถูกต้องครับหรือ
หรือคลิกที่ปุ่มลูกศรย้อนกลับ
ใช่ ผมคลิกขวานะย้อนกลับ
ก็ได้ง่ายๆ
ถูกต้องครับ
อ๋อโอเคแล้วก็นอกนั้นก็เป็น Netflix ที่เหมือนกับ
ถูกต้อง
ที่เป็นคอนเทนต์เหมือนกันหมดเลยที่คนใช้อยู่เนื่องจากว่ากล่อง
ใช่
Android Stream 4.0 มันเป็นกล่องที่เขาเรียกว่า Android Open Source คือเป็น Android ที่คุณสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบน Play Store ได้ ทุกรูปแบบเหมือนกับมือถือหรือแท็บเล็ตเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีแนะนำวิธีการว่าคุณสามารถที่เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆได้ยังไงบ้างให้คุณนุกแนะนำหน่อย
ครับ ครับผม ก็เหมือนกับมือถือ Android เลยเราเข้าที่
เราต้องมองหา
Play Store หรือว่าหาไม่เจอเราย้อนกลับมาหน้า
ครับ
Home
ครับ
เรามีคำว่า Google Play ให้เลย
ผมมีที่ Google Play หนึ่งที่แล้วมีที่ไหนที่หนึ่งไหมครับ
ที่ All App นะครับ
ครับผม
แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย
Play Store
ใช่ครับ Play Store
เหมือนกันกับเข้าหน้า Home
ข้างหน้าใช่ครับ
โอเคลองเข้าเลยครับ
ก็จะมีแอปมากมายเลยให้เราต้องการโหลด
อ๋อแต่จริงๆผมก็แนะนำนะผมแนะนำว่าผมเป็นคนใช้เองกล่อง Android ทุกครั้งที่ทุกรุ่นที่ผมใช้ก่อนอื่นพอต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จปุ๊บ มันจะให้ sign in Google Account ก่อนครั้งแรก
ถูกต้องครับ
ถ้าคุณมี Google Account หรืออะไรที่ @gmail.com
อืม
ใช่ไหมฮะมันจะลิงก์ให้ในกล่องว่า Play Store จะใช้งานได้ YouTube จะใช้งานได้ Chrome จะใช้งานได้ Google จะใช้งานได้ด้วย Account เดียวเลย
ใช่ครับ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราก็แนะนำให้ทุกครั้งที่ต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จ ควรจะเข้า Play Store ไป
Register
sign in
ใช่ครับ Sign in ก่อน
Gmail Account หรือ Google Account ให้หมดทุกครั้งเดี๋ยวทุกอย่างมันจะลิงก์กันเอง
ถูกต้อง ครับ ใช่
โอเคตอนนี้เราเข้ามาแล้วมี Account เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ฮะ
ก็
สมมติแอปอย่างอื่นที่ไว้ดูหนัง มีไหมฮะ ใน Play Store
ก็อย่างเช่นดูทีวีออนไลน์ไหมครับ
ลอง search คำนั้นดูฮะ
ดูทีวีออนไลน์อันนี้มันมีขึ้นให้เลยนะครับ
แต่ถ้าคุณก็ดอสระอูเดี๋ยวมันก็อะไรที่ใกล้เคียงจะขึ้นมาให้หมด
ใช่มันจะมี ถูกต้อง
เราดูว่ามีแอปอะไรบ้างโอ้ก็มีเยอะอยู่เยอะดูฟรีด้วย
ผม อย่างเช่น มีเยอะดูทีวีออนไลน์ดูฟรีก็มี
อ่าฮะ
ครับ ลุกทีวีส่วนลุกทีวีเนี่ยเรามีให้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
เรามีให้อยู่แล้ว
ลองโหลดอะไรที่เราไม่ได้มีให้เมื่อกี้ที่เราโหลดทิ้งไว้
อย่างเช่น อะไรดีนะนี่ดูทีวีออนไลน์
ซึ่งเราไม่เสียเวลาโหลดเมื่อกี้เรามีโหลดให้
ใช่
ลองไปดูกัน
เราโหลดไว้แล้ว ทีนี้เรา
ว่าไปขึ้นที่หน้าจอหลักนี่คือแอปอื่นๆที่เราโหลด
แอปอื่นๆ
ซึ่งถึงบอกว่าคุณจะเจอว่าคุณซื้อ Android TV มายี่ห้อชั้นนำจากญี่ปุ่นหรือเกาหลีก็ตามนี่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะคุณจะเจอว่าบน
อืมอืม
Play Store ของทีวีนั้นน่ะจะไม่มีแอปพวกนี้
ถูกต้อง
ที่เป็นคนไทยเป็นคน develop
ใช่
หรือไม่มีแอปที่ใช้งานกับทีวีจอใหญ่ๆไม่ได้
ใช่
หรือไม่ฟรี
ถูกต้อง
แต่ข้อดีของ Android ที่เป็น Open Source หรือกล่อง Android ของ GMM Z Stream 4.0 มันสามารถที่จะโหลดแอปทุกอย่างที่อยู่บน Play Store ที่เป็นแบบเหมือน Mobile Version Tablet Version
ครับ
หรือบางทีที่เหมือนกับ มีบ้างที่เป็นผู้ผลิตแอปพลิเคชันที่เป็น Android TV อยู่บนนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ จะมีแอปทุกอย่างเลย
อืม
อันนี้เปิดเข้ามาแล้วแอปดูทีวี
ครับมันก็จะมีดิจิตอลทีวีเลย
ลองดูช่อง
อ่า
แรกๆอย่างช่อง3 ครับ
ช่องสามแล้วกัน
ยอดมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ
อ่า
เมื่อกี้มี buffer ให้มันความคมชัดเพิ่มขึ้น
ช่องสาม ถูกต้องใช่มันกำลังปรับว่า ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับมันจะ อัตโนมัติเลย
เพราะ
ถ้า
speed เนี่ยที่บ้านบางทีก็ขึ้นขึ้นลงลง
ถูกต้องใช่ ภาพนี้มันก็จะแบบ มีชัดน้อยแล้วก็ชัดมากอะไรเงี้ยครับ
นี่ถือว่าพอมัน buffering แป๊บหนึ่งแล้วปุ๊บมันก็คมความชัดแบบ high def เลยเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
นี่ครับดูทีวีออนไลน์
แล้วมันมีช่องอะไรบ้างครับ ขอดูหน่อย
3 5 7 9 ดิจิตอลทีวีทั่วไป
ก็เป็นดิจิตอลทีวี จนถึงช่องพวกทีวีดาวเทียมด้วย
ใช่ครับอย่างเช่นบูมแมลง
ผมขอลองเสี่ยงดูบูมแมลงหน่อยสิ โอ้ ก็ดูได้
ครับ ถูกต้องครับ เด็กๆนี่ชอบนะครับช่องบูมแมลง
ผู้ใหญ่อย่างผมก็ชอบครับ
<laughs>
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
ก็คือในแอปทีวีที่ดูฟรีอย่างนี้ไม่มีรายเดือน
ถูกต้องครับ
อาจจะมีโฆษณาให้คุณต้องกดปิดมันบ้างเป็นบางครั้งแต่ก็ประหยัดนะ
ใช่ ใช่ครับ
ดูได้อันนี้เป็นแอปอื่นๆที่จริงๆว่า ทีวีที่เป็น Android
ครับ
ที่เขาโฆษณา Android TV ไม่มีให้โหลด
ไม่มีใช่ครับ
ในกล่องนี้ถึงจะมีให้โหลดเท่านั้น
ถูกต้องครับ
โอเค นี่วิธีการที่เข้า Play Store วิธีการที่
ใช่
Sign in ครั้งแรกที่จะ sync Google Account ของคุณเข้าไปสู่ YouTube Google Chrome Google Play Store
ถูกต้อง ครับ ครับ
ถูกไหมครับรวมถึง YouTube และทุกอย่างหมดเลย 3-4 อย่าง
ใช่ฮะ
โอเค
เดี๋ยวผมจะลองโหลด แอปที่เป็นเกม
เมื่อกี้มีดูหนังฟังเพลงแล้ว
ใช่เพราะตอนแรกผมบอกว่ามันสามารถต่อจอย connect กับจอยเกมได้
โอเค
ทีนี้ผมจะลอง
มาลองกันเลยครับผม
ใช่
เราเข้าไปลงที่นี้ใช่ไหม category เกม
category เกมได้เลยครับ
ในหมวดของเกม โหเกมเยอะมาก
เกมเยอะมากมากมายเลย
แนะนำสักเกมครับที่คุณโหลดแล้ว
ที่ผมโหลดมาแล้วเนี่ยเป็นเกมรถแข่งนี่ครับ
BB Racing
PBS ขออนุญาต
คุณภาพความคมชัดใช้ได้เหมือนกันเกมผ่านจอมือ
ครับ ก็เป็นจอยสติ๊กทั่วไปที่เป็น
จอย PC
ใช่ที่เป็น wireless แต่จะเป็น USB ไร้สาย
อ่าฮะ
โอเค นี่นะครับมันก็บังคับทั่วไปเลยผมกด play เนาะ
แล้วก็เลือกเมนูได้ปกติ
เลือกซ้ายขวาเนี่ยฮะ
มาลองกันหน่อย
Play โอเค
เฮ้ยผมว่าคุณภาพความคมชัดได้เลยนะ
ใช่ครับ แล้วลื่นด้วย ลื่นด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับ
โอเค
ผมขออนุญาตออก
แต่เหนืออื่นใดก่อนจะเล่นเกมนี้ได้ จอยนี้มัน connect ยังไงครับผม
ง่ายเลยครับมันจะเป็นตัวจอย wireless USB นะครับ
ที่ใช้กับพวกโน้ตบุ๊ก
ใช่ครับ
PC
ถูกต้อง
คอมพิวเตอร์ทั่วไปที่มี USB port
ใช่ที่มี USB ที่เป็นwireless 2.4 2.4 GHz นะครับก็แค่เอาตัวส่งสัญญาณเนี่ยเอาไปเสียบกับกล่องได้เลยนะครับมันจะมีพอร์ต
โอเค
USB
ซึ่งกล่อง GMZ Stream 4.0 เรามี USB ให้ 2 พอร์ต
ใช่
นะฮะ เผื่อไว้พอร์ตหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เผื่ออุปกรณ์ต่อพ่วง แล้วอีกพอร์ตหนึ่งเผื่อไว้ใส่พวก storage พวก hard drive flash drive อะไรพวกนี้นะฮะ เป็น media player ได้
แค่เราเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็ connect ละ
แค่นี้เลยเหรอครับ
นะครับใช่ครับแค่นี้เลย
ไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าใน setting เลย
ไม่ต้องครับ
อ๋อ นี่เพราะว่าเราต่อจาก USB
ใช่มันก็ control เลื่อนได้เหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างเช่นผมจะ control ปุ๊บ cursor มันก็เลื่อนเลือกได้
อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าต่อแบบบลูทูธนะครับ วิธีเข้าถึงการเชื่อมแบบบลูทูธทำไงครับ
โอเค ที่หน้า home นะครับเข้า setting เราจะเห็นคำว่ารีโมทและอุปกรณ์เสริม
ครับ
เราคลิกเข้าไปเลย
แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์
ทีนี้ เราคิดว่าเพิ่มอุปกรณ์
แต่เมื่อกี้เราเตรียมมาให้แล้วก่อนหน้าเพื่อไม่ให้เสียเวลา
ใช่
เผอิญว่าเรามีลำโพง Music Box Chill Out อยู่ ซึ่งเป็นตัวเชื่อมบลูทูธกับมือถือ เพราะว่าตัวนี้ก็ปล่อยรับสัญญาณบลูทูธได้เหมือนกัน เผื่อว่าคุณอยาก
อืม
connect คล้ายๆกับตัว speaker หรือว่าตัวที่เป็น earphone แค่คุณกำลังใช้งาน มาลองดูนะครับ
Bluetooth.
ตอนนี้เป็นบลูทูธโหมด
Bluetooth connected.
เชื่อมต่อแล้วนะครับ
มันจะเห็นมันชื่อ Chill Out ฮะ ต
Chill out คัรับ
ว Chill Out โอเค คราวนี้คุณลองเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งให้เสียงมันออกจากตรงนี้สิครับ คล้ายๆแบบว่าผ่านหูฟัง
ครับผมลองเล่นเพลงแล้วกันลองเข้าจู
ฮะนี่คล้ายๆว่าก็เป็นการใช้งานถ้าสมมติคุณอยากได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ไม่อยากให้เสียงรบกวนใคร
ครับ
การเชื่อมต่อบลูทูธแบบ earphone
ครับ
headset หรือเป็นลำโพง speaker อยากให้เสียงมันดังขึ้นเพราะอยากให้คนอื่นได้ยิน
ครับ
ถูกไหมฮะ ซึ่งทุกวันนี้ลำโพงบลูทูธ speaker มีขายเยอะมาก
ใช่
ได้เสียงที่ดีคุณภาพดีขึ้นด้วย
ครับ
หรือการต่อเชื่อมแบบที่เป็นตัวบลูทูธที่เป็นตัวคีย์บอร์ด ก็ใช้วิธีการเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ง่ายๆแค่นี้เองแค่จับคู่มัน
ครับ จับคู่
โอเค ง่ายมากนะครับ
อ่า
นั่นเป็นการเชื่อมต่อทั้งแบบ USB wireless แล้วก็เป็นเชื่อมต่อแบบที่เป็นบลูทูธนะครับ โอเค ครับผมและนั่นคือความบันเทิงทุกอย่างในกล่องเดียวที่วันนี้คุณนุกมาช่วยผมนะครับ แนะนำในการใช้งานรวมถึงวิธีการดาวน์โหลดคอนเทนต์แอปพลิเคชัน รวมถึงพูดถึงแอปพลิเคชันในการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมหมดทุกอย่างหมดแล้ว ทุกอย่างมีความบันเทิงอยู่ในกล่องกล่องเดียวได้นะครับ ในบ้านวันนี้ ครับผมและนั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้ที่เป็นสินค้าใหม่ GMZ Stream 4.0 ของเรานะครับ ต้องขอบคุณคุณนุกด้วยนะครับขอบคุณคุณ
ครับขอบคุณครับคุณกด
ที่วันนี้มาแนะนำสินค้าการใช้งานรวมถึงวิธีการสร้างความบันเทิง ทั้งดูหนังฟังเพลง
ครับ
เล่นเกม หมดทุกอย่างหลาย ๆ แอปพลิเคชันมาก คุ้มมาก ๆ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ อย่าลืมติดตามครั้งหน้ากับ Z Review ว่าจะมีสินค้าใหม่วิธีการใช้งานใหม่ๆ รวมถึงการแก้ปัญหาต่างๆ นานา ก็จะเจอกับผมและคุณนุกได้อีกทีหนึ่งใน Z Review ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะครับ แล้วก็สนับสนุนสินค้า GMZ นะครับรับรองว่ามีอะไรดีๆให้คุณแน่นอนนะครับเจอกันข้างหน้าครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ